السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. อัลฮัมดุลิลละห์ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับแบบฝึกอ่านภาษาอาหรับ วันนี้เราก็มาดูตัวใหม่นะครับ นี่อ่านว่า ถ้าไม่มีวาวจะอ่านว่ายู ถ้ามีวาวก็จะอ่านว่ายู ยู ยู นะครับ แต่ถ้าสระอยู่ข้างบนอย่างนี้ จะอ่านเหมือนสระเอานะครับ เยา ถ้าวาวสุกูล แล้วก็ก่อนจากมันเป็นฟัตฮะห์เนี่ย จะอ่านเหมือนกับสระเอา เยา ส่วนมันจะอ่านยังไงเนี่ย ก็ดูที่ตัวก่อนจากมันเนี่ย อันนี้ตัวยาก็เป็นเยา เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวไอน์ ออ่างก็เอา อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเราดูนะ ยูมา เยามา นี่มีมก็คือมอม้า เห็นไหม ก็เป็นอันสระเอาก็เมาซูนุน เห็นไหม ถ้าวาวสุกูลก่อนจากมันเป็นฟัตฮะห์ ก็จะอ่านเหมือนสระเอานะครับ ตัวที่สะกดก็มีมก็มอม้า เมาซูนุน ยูกินูนะ ดะเอาตุกุม อิลาเยามิน ลาตะกูนู เอาซาดะฮุม ลาเตาจัล เห็นไหมนี่เตานะครับ ก็คือตอเต่าสระเอานั่นเองนะ อย่าลืมนะครับ วาวสุกูลก่อนจากมันเป็นฟัตฮะห์ก็เหมือนสระเอา นี่เตา ลาเตาจัล หรือลาเตาจัลู ฟิรเอานะ มายะซิรูนะ ฟะซาฟะ อะลากอมิน ยะคาฟูนะ วะลาชาอะ ลามก็คือตัวอะไรครับ ลอลิง สระเอาก็เลา เห็นไหม วะลาชาอะ อะลัมยะเรา รอก็รอเรือ อะลัมยะเรา อะลาฮูนิน فوقهم يقولون لو يؤاخذ เห็นไหม เฟา فوق ตัวฟาก็ฟอฟัน วาวสุกูนก่อนจากมันเป็นฟัตฮะห์ก็สระเอา ก็เป็นเฟา นะครับ ครั้งที่สอง موزون يوقنون دعوتكم إلى يوم لا تكون أو زادهم لا تعجلوا فرعون ما يزرون فسوف على قوم يخافون ولو شاء ألم يروا على هون فوقهم يقولون لو يؤاخذ. ครั้ง موزون يوقنون دعوتكم إلى يوم لا تكون أو زادهم لا تعجلوا فرعون ما يزرون فسوف على قوم يخافون ولو شاء ألم يروا على هون فوقهم يقولون لو يؤاخذ. สามครั้งนะครับ จบไปแล้วนะครับ ก็จำ ถ้าจำนะครับ ถ้าวาวสุกูนก่อนจากมันเป็นฟัตฮะห์ ก็เหมือนหรือเทียบกับสระเอาในภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็จากยูเป็นยู والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.